สวัสดีครับ ช่อง BigM Channel ครับ
ค่ะ เราอยู่ที่น้ำตกสาริกานครนายกค่ะเย้
หน้าฝนแบบนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะมากๆกับการไปเที่ยวน้ำตกเลย เพราะเป็นช่วงที่น้ำตกจะเต็มไปด้วยความเขียวขจี ถ้าแบบนั้นแล้วก็เราตามมาเที่ยวใกล้ๆกรุงเทพกัน นั่นคือน้ำตกชื่อดังของจังหวัดนครนายกน้ำตกสาริกาค่ะ เราเดินทางจากชลบุรีใช้เวลา สอง ชั่วโมงค่ะ ระหว่างทางก็จะมีร้านอาหารสองข้างทางเลยค่ะ
อันนี้นะคะ อยู่จุดทางเข้า จะเปิดแปดโมงตรง นี่ เห็นน้ำ ได้ยินเสียงน้ำกันไหมคะ เปิดแปดโมงตรงถึงห้าโมงเย็นนะคะ นี่เราจะมาจ่ายค่าเข้านะคะ นักท่องเที่ยวไทย สี่สิบบาท ผู้ใหญ่ สี่สิบ เด็ก ยี่สิบ ค่ะ ตรงนี้นะคะ เราจะจอดรถอยู่ใกล้ๆนะคะ จะเสียค่าจอดนะคะ สี่สิบ บาท แต่ถ้าใครที่อยากจอดฟรีนะคะ จะอยู่บริเวณข้างล่างค่ะ นี่นะคะ มาถึงแล้วนี่ น้ำตกสาริกา
ตอนนี้นะครับมาซื้อบัตรเข้า นี่ครับ ได้บัตรมาแล้ว อืม
อยากจะบอกว่าเราเป็นคู่แรกนะคะที่ได้เข้าอุทยาน เพราะว่าเรามาตอน แปดโมงตรงเลยค่ะ
สวยมากเลยครับ อืม
เอารูปนี้ก่อนนะ
น้ำตกสาริกา ดูครับ โอ้โห
มีจุดรับประทานอาหารด้วยนะคะ นี่จะเป็นม้านั่งให้นั่งเล่นรับประทานอาหารเราต้องเดินขึ้นไปนะคะ จะมีชั้นบันไดให้เดินขึ้นไปเป็นชั้นๆ แล้วก็จะเห็นว่าน้ำที่ตกลงมาเนี่ยค่ะใส
น้ำใสมากเลยครับ
ช่วงเวลาที่เหมาะแก่การเที่ยวน้ำตกนะคะ
นะชั้นจะเป็นชั้น
คือเดือนกรกฎาคมถึงตุลาคมค่ะ เพราะเราจะได้เห็นน้ำตกที่สวยงามแบบนี้ ถ้าเรามาในช่วงหน้าแล้งนะคะ น้ำก็จะน้อย อาจจะได้เห็นน้ำตกค่ะ แต่ไม่สวยเท่าหน้าฝน
ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วมันสดชื่นมากมาก เนี่ยค่ะจะเป็นบันไดที่จะ ต้องขึ้นไปนะคะ
น้ำตกสาริกาเป็นน้ำตกที่ตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ตำบลสาริกา จังหวัดนครนายกนะคะ โดยน้ำตกที่นี่จะมีขนาดใหญ่ ไหลตกจากหน้าผาสูงรวมทั้งหมด เก้า ชั้น ซึ่งผาที่สูงนั้นนะคะจะสูง สองร้อย เมตร แต่ละชั้นก็จะมีหินธรรมชาติ และมีแอ่งน้ำเล็กๆอยู่ทั่วบริเวณเลยค่ะ ตอนนี้เราขึ้นมาถึงชั้นบนสุดของน้ำตกแล้วค่ะ อยากจะบอกว่าสวยมากมากมาก ในการมาน้ำตกนะคะ ให้เดินอย่างระมัดระวังเพราะว่าตรงหินนะคะจะมีตะไคร่เกาะจะทำให้ลื่นง่ายค่ะ พอขึ้นมาถึงชั้นบนนะคะ อยากจะบอกว่ามีมุมถ่ายรูปเยอะมาก และสวยมากค่ะ ในการเข้าอุทยานเราสามารถนั่งชิล นอนเล่น หรือว่านั่งชมบรรยากาศได้ทั้งวันเลยค่ะ
กลับแล้วครับ ฝากกดติดตามช่อง BigM Channel ด้วยนะครับ